ห้า เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มะหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทะสะหิ จะโลกะธาตุหิ เทวะตา เยภุยเยนะ สันนิปะติตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัสจะ อะถะโข จะตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโห อะยังโข ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทะสะหิ จะโลกะธาตุหิ เทวะตา เยภุยเยนะ สันนิปะติตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัสจะ ยันนูนะมะยัมปิ เยนะ ภะคะวา เตนุปะสังกะเมยยามะ อุปะสังกะมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัจจปัจเจกะคาถา ภาเสยยามาติ อะถะโข ตา เทวตา เสยยะถาปิ นามะ ภะละวา ปุริโส มัสสัมมิสัมมิชิตัง วา พาหัง ปะสาเลยะ ปะสาลิตัง วา พาหัง สัมมิเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อัตตะราหิตา ภะคะวะโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อะถะโข ตา เทวตา ภะคะวันตัง อะภิวาเทวตา เอกะมันตัง อัฏฐังสุ เอกะมันตัง ทิตาโข เอกา เทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสี มหาสะมะโย ปะวะนะสมิง เทวกายา สะมาคะตา อาคะตัมหิ อิมัง ธัมมะสะมะยัง ทักขิตาเยวะ อะปะราชิตะสังคันติ อะถะโข อะปะรา เทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสี ตัตระ ภิกขะโว สมาทะหังสุ จิตตัง อัตตะโน อุชุกะมะกังสุ สารถีวะ เนตตานิคะเหวตา อินทริยานิ รักขันติ ปันทิตาติ อะถะโข อะปะรา เทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสี เชตวาขีลัง เชตวาปะลีคัง อินทะขีลัง โอหัจจะมะเนชา เตจะรันติ สุทธาวิมลา จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อะถะโข อะปะรา เทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสี เยเกจิ พุทธัง สรณัง คะตาเส นะเต คะมิสสันติ อะปายะภูมิง ปะหายะ มานุสสัง เทหัง เทวะกายัง ปะริปูเรสสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขะเว ทะสะสุ โลกะธาตุสุ เทวตา สันนิปะติตา โหนติ ตถาคะตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัสจะ เยปิเต ภิกขะเว อะเหสุง อะตีตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ เยปิเต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อะนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมะ มาเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ กิตติ กิตตะยิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ เททิสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ ตังสุณาถะ สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาสิสสามีติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขู ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สีโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตทัสสิตา เยสิตา คิริคัพพลัง ปะหิ ตัตตา สมาหิตา ปุถุสีหาวะสัลลีนา โลมะสังหา หังสา ภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสา สุทธาวิปะสันนะ มะนาวิลา ภิญโญปัจจะสะเตยตวาวะเน กาปิละวัฏเว อัตโตอามันตะยิ สัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะ ภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกรุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปา ตุระหุญาณัง อะมะนุสานะทัสสนัง อัปเปเกสะมะ มัทธักขุง สหัสสะอะถะ สัตลิง สะตังเอเกสหัสสานัง อะมะนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนัตตะมัทธักขุงทิสาสัพพา ปุผาอะหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวักขิตวานะจักขุมาตะโต อามันตะยิสัทธา สาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเต วิชานาถะภิกขโวเย โวหังกิตตะ ยิสสามิคิลาหิอุอนุปุพพโส สัตตสหัสสาวะยักขาภุมมากาปิลวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสามิติงวนัง ชะสหัสสาเหมาวตา ยักขานานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สาตาคิลาติสะหัสสา ยักขานานัตตะวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อิเจเต โสฬสะสะหัสสา ยักขานานัตตะวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง เวสามิตาปัจจะสัตตา ยักขานานัตตะวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง กุมภีโร ราชะคะหิโก เวปุลลัสสะเน นิเวสะนัง ภิญโญนัง สะตะสะหัสสัง ยักขานัง ปะยิรุปาสติ กุมภีโร ราชะคะหิโก โสปาคะ สะมิติง วะนัง ปุริมันจะทิสังราชา ธะตะรัฏโฐ ปะสาสติ คันธัพพานัง อาธิปติ มหาราชา ยะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะนามา มหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ทักขิณัญจะทิสังราชา วิรุฬโห ตัปปะสาสติ กุมภัณฑานัง อาธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะมันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะ ทิสังราชา วิรูปักโข ปะสาสติ นาคานัง อาธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อุตตะรัญจะทิสังราชา กุเวโร ตัปปะสาสติ ยักขานัง อาธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ปุริมะทิสัง ธะตะรัฏโฐ ทักขิเณนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร <coughs> อุตตรังทิสัง จัตตาโรเต มหาราชา สมันตา จตุโรทิสา ทันทัลละมานา อัฏฐังสุวเน กาปิละวัฏฐเว <coughs> เตสังมายาวิโนทาสา อาคู วัญจะนิกาสทา มายากุเกณฑุเวเกณฑุ วิลูจะวิลุจะโตวิลุโตสหะ จันทโนกามะเสโถจะกินนุทันตุนิคันตุจะ ปะนาโทโอปะมัญโญจะ เทวะสูโตจะมาตะลิ จิตตเสโนจะคันธโพ นโรราชาชโนสโภ อาคู ปัญจสิโข เจวะ ติมภะรู สุริยวชสา เอเต ยัญเจ จะ ราชาโน คันธัพพา สหราชุภิ โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง อะถาคูนาภาสานาคู เวสาลาสะตะสหตัชฌกา กัมพะลัสสะตะรา อาคู ปายาคา สห ญาติภิ ยามุนา ธตรัฏฐาจะ อาคูนาคายะสัสสิโน เอราวัณโณ มหานาโค โอปาโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสะ สหสาหรันติทิพาทิชาปักขิ วิสุทธจักขู เวยหะเวหายะสาเต วนมัชฌะ ปัตตา จิตตลาสุปันนา อิติเตสิ นามัง อภยันตะ ทานาคราชานะมาสิ สุปันนะโตเขมะมะกาสิพุทโธ สัณหาหิวาจาหิอุป วะหะยันตา นาคาสุปันนาสะระนะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทธังอสุราสิตา ภาตโรวาสะวัฏเว อิทธิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชา มหาพิสมาอสุรา ธานะเวคะสาเวปจิตติสุจิตติจะ ปหาราโททะ นะมุจีสหะ สตัจจะปะริปุตตานังสัพเพ เวโรจะจะมานามกา สันนหิตวาภะลิงเสนัง ราหุภัทธมุปาคมุง สมโยธานิ ภัททันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโย ตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสะสายะสหะเมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายะสัสสิโน ทะเสเตทะสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยะสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะเททุเวยะมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทพลาหกา วสูนังวาสโว เศโธสักโกปาคะ ปุรินทะโททะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาริวะอริทกาจะโรชาจะอุมาปุพพนิ ภาสิโน วรุณา สหสธัมมา จะ อัจจุตา จะ อเนชกา สูเลยะรุจิรา อาคู อาคู <coughs> วาสะวะเนสิโน ทะเสเท ทะสะทากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สามิติง วะนัง สมานา มหาสมานา มานุสา มานุสุตตมา คิทธา คิทธาปทุสิกา <coughs> อาคูมโนปทุสิกา อทาคูหะระโยเทวาเย จะโลหิตวาสิโน ปะระคา มหาปารักขา อาคูเทวายะสัสสิโน ทะเสเต ทัสสทากายา สัพเพมานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง สุกากะลุมหา อรุณา อาคู เวฆานัสสาสหะ โอทาคะ ตะไคยหา ปาโมกขา อาคูเทวาวิจักขณา สทา มัตตาหาระคะชา มิสกาจะยะสัสสิโน ทะนะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาภวัสสติ ทะเสเต ทัสสทากายา สัพเพนานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง เขมิยาตุสิตายามา กัฏฐกาจะยะสัสสิโน ลัมพิตกาลามะเสฏฐา โชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโน อาคู อะทาคูปะระนินิมมิตา ทะเสเต ทัสสทากายา สัพเพนานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง สัทเถเต เทวกายา สัพเพนานัตตะวัณณิโน นามันนะวะเยนะ อาคัญชุง เอจัญเย สะทิสาสะ ปะวุฑฒะชาติมักขีลัง โอคะติณณะมะนาสวัง ทักเขโมคะตะรัง นาคังจันทัง จันทังวะอสิตาติติตัง สุภะระหะมาปาลิมัตโตจะ ปุตตาอิทธิมันโต สหสนังกุมาโร ติสโสจะ โสปาคะสมิติงวะนัง สหัสสะพะละหะมะโลกานัง มหาพะละหะมาภิติถะติอะอุปปันโนชุติมันโต วิสมากายโย ยะสัสสิโส ทะเส ทะเสถะอิสราอาคู ปัจเจวะ ปัจ เจกะวะวัตวะสะวัตติโน เอสัต เอสัญจะ มัชฌะโต อาคา ปาริหาริโต ปาริวาริโต เตจะ สัพเพ อภิกันเต สินเท เทเว สะพะหะระมะเก มาระเสนา อภิกามิ ปัสสะ กัณหัสสะ มันทิยัง เอถะ คัณหะถะ พันธะถะ ราเคนะ พันธะมัตถุโว สะมันตา ปาริวาเรนะ มาโว มุจจิตถะ โกจินัง อิติทัตตัตถะ มะสา มะหาเสโน กัณหเสนัง อเปสะยิ ปาณินา ปะละมาหัจจะ สะลังกัตวานะ เพละวัง ยะถา ปาวุสสะโกเมโฆ ธะนะยันโต สะวิชชุโก ตะทาโส ปัจจุทาวติ สังกุฏโธ อะสะยังวะเส ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ วะ วะวักขิตวานะ จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวเก สาสเน ระเต มาระเสนา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขะโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสนัง วีตะราเคหิ ปักกามุง เนสังโลมัมปิ อิญชะยุง สัพเพวิชิตะสังฆามา ภยาตีตายะสัสสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สาวเก สาวะเต สาวกาเต ชะเนสุตาติ